รีวิวค่าพลังไมเคิล Owen ทางอัพตันรวม booster เรียบร้อยหน้าการจะที่ 103 สามารถเล่นหมด 2 ตำแหน่งครับ ตำแหน่งที่ดีสุดก็คือหน้าเป้าค่าพลังที่โดดเด่นเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความเร็ว balance การทำเกมรุกแล้วก็การจบสกอร์ ในส่วนของการเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยโหร่างนี้ดีเลยนะครับจ่ายบอลเนี่ยถ้าเทียบกับร่างอื่นร่างนี้ถือว่าโอเคนะในปั่นโค้งใช้ได้นะครับแล้วก็ kicking power กับ stamina เนี่ยดีนะครับแต่ว่าจุดเดียวที่ดูจะเป็นจุดอ่อนนะก็คือเรื่องของอากาศยานเนาะค่อนข้างบางต่อมาเนี่ยผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างลิเวอร์พูลให้ดูนะครับโอ้โหเป็นตำนานที่อย่างชอบนะครับมีทั้งเวอร์ชันแมนยูมีทั้งเวอร์ชันลิเวอร์พูลนะครับจะมีสักกี่คนที่เป็นอย่างนี้นะถ้าเกิดเทียบกันดูจากบวกสีเขียวเนี่ยดูเหมือนเกมในลำเอียงนะ overall เท่ากันนะแต่บวกสีเขียวนี่คือร่างแมนยูนี่ดีกว่านะครับ ร่างเก่าเนี่ยจะมีในเรื่องของการทำเกมรุกนะครับการจบสกอร์แล้วก็ในเรื่องของความเร็วที่ดีกว่าค่อนข้างมากนะ stamina ก็ดีกว่าพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าร่างใหม่เนี่ยจะมีการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับการจ่ายบอลแล้วก็ kicking power ที่ดีกว่าดูแล้วค่อนข้างมากพอสมควรนะครับถ้าเกิดจริงๆแล้ว overall เนี่ยมันเท่ากันนะแต่แปลกนะทำไมไส้ในเนี่ยดูเวอร์ชันแมนยูดีกว่าเยอะเลย สำหรับวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังของ Owen นะครับต้องบอกก่อนว่า Owen ต่อให้ใช้ booster เม็ดที่2เนี่ยก็ไปไม่ถึง 104นะครับน่าเสียดายนะจริงๆแล้วก็ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วเนาะก็อยากจะให้เขาไปถึง 104 ให้ได้นะครับอ่ะสำหรับวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังเอาแบบที่ผมแนะนำนะแนวทางแรกเลยเนี่ยก็คือลดในเรื่องของ dexterity ลงนะจุดที่น่าจะเป็นจุดเด่นเนาะแล้วก็ลดความแข็งแกร่งลงนิดนึงนะครับนี่นะฮะแล้วก็ไปเพิ่มในส่วนของ dribbling นะครับแบบนี้เลยนะฮะทำให้การเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยมันสุดขึ้นนะด้วยความที่ meta ภาคนี้มันเป็น meta ของการเลี้ยงบอลครองบอลนะหรือจริงๆแล้วก็จะปรับแบบให้มันสุดกว่านี้ก็ยังทำได้นะแต่ว่าผมเอาประมาณนี้เลยกันนะค่าพลังมันจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเยอะอีกแนวทางหนึ่งนะครับก็เผื่อใครที่อยากจะเน้นในเรื่องของความเร็วนะครับเราก็ต้องลด shooting ลงนะครับลด dribbling เมื่อกี้ที่ให้เพิ่มมาแนวออกนะลด dexterity ลงนะครับเอากลับไปเพิ่มอากาศยาน4นะครับแล้วก็ไปเพิ่มที่เหลือเนี่ยในส่วนของความเร็วแบบนี้เนี่ยแต่ว่าต้องใช้กับพวก boost code นะมันถึงจะได้กลับมาเป็น103แล้วก็ต้องใช้กับ booster ด้วยนะครับถึงจะได้103แบบนี้นะก็จะทำให้ความเร็วนะมันจัดจ้านขึ้นนะเผื่อใครที่อยากจะเป็นสายแทงทะลุช่องนะเล่นด้วยความเร็วนะในส่วนของ booster ที่ผมแนะนำสำหรับไมเคิล Owen เลยเนี่ยอันที่น่าจะเข้าที่สุดนะก็คือ boost ในส่วนของ agi นะฮะ agi ผมว่าอันนี้ work สุดนะจะเป็น boost ในเรื่องของ speed ต้นนะครับ speed นะครับแล้วก็ balance แล้วก็ stamina นะครับซึ่งเป็นค่าพลังที่ค่อนข้างโอเคสำหรับไมเคิล Owen นะหรือใครจะเป็น booster striker เนี่ย เพิ่มไปอีกก็ยังได้นะครับแต่ผมแนะนำว่า boost agi น่าจะเข้าสุดแล้ว ก็สำหรับเพื่อนที่ไปเปิดได้มานะครับแฟนแมนยูผมว่าไม่น่าพลาดนะครับหรือตำนานหรือคนที่เชียร์สโต๊กเนี่ยผมว่าก็น่าเปิดนะอันนี้แซวแซวนะฮะสำหรับไมเคิล Owen ผมว่าเวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่น่าสนใจนะปกติเนี่ยเราจะเห็นแต่มาในเวอร์ชันของตำนานลิเวอร์นะเป็นส่วนใหญ่เลย คราวนี้มาในสไตล์ของแมนยูบ้างนะครับก็น่าลองน่าใช้เหมือนกัน